Workshop 2ก็จะเน้นในเรื่องการปฏิบัติในเชิงลึก แล้วก็ความรู้ในเชิงลึกมากขึ้นเปิดโลกให้น้องๆ ได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆ อย่างเช่นเรื่องของการตลาดยุคใหม่ว่ามันมีอะไรการเปลี่ยนแปลงบ้าง คือตลาด 4.0 ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนบ้าง เวลาเขาคิดผลงานของเขา เขาจะต้องมองว่าลูกค้าเขามีลักษณะอย่างไร เขาจะเข้าถึงลูกค้าเหล่านั้นได้อย่างไร ซึ่งมีอยู่ในปัจจุบัน มีอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ มาประยุกต์ใช้ค่ะ
การสื่อสารที่ดีนะครับอยากให้ตั้งต้นจากว่าเราจะพูดเพื่ออะไรคือเอาเป้าหมายของเราเป็นหลักก่อนให้คนรู้สึกแบบไหนแล้วก็อยากให้รู้เรื่องอะไรด้วยอย่าลืมเอาความรู้สึกเข้าไปอยู่ในสมการของการสื่อสารด้วยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดเรื่องความรู้สึกออกไปแล้วเนี่ยการสื่อสารนั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเลยก็ได้ครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ลองให้น้องๆแบบเขย่าตัวเองลองพูด ผิดไม่เป็นไรผิดคือการเรียนรู้แล้วปรากฏว่าก็เห็นหลายๆคนเลยที่รู้สึกว่าทำได้ถ้าอยากเก่งบนเรื่องการสื่อสารนะครับข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ใช้ทุกวันที่เราได้ใช้การสื่อสารอยู่แล้วเนี่ยทำให้มันเป็นวันที่เราได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นลองดูว่าคนไหนที่เก่งแล้วแล้วก็แบบไปจุบวิชาจากเขาอะดูว่าทำไมเอ๊ะทำไมเขาถึงเล่าเรื่องเรื่องนี้สนุกจังเลยนะครับแล้วก็เก็บมาเป็นตัวเราใช้บางทีเนี่ยอาจจะเป็น ให้คนอื่นมา feedback เราด้วยก็ได้ว่าแบบ เราเล่าเรื่องแบบนี้แล้วเรา present งานแบบนี้แล้วมันน่าเบื่อหรือเปล่ามีอะไรบ้างล่ะที่เราควรจะต้องเติมถ้าเราเป็นคนที่เปิดกว้างแบบนี้ทั้งแบบไปหาความรู้แล้วก็ยอมรับ feedback อันเนี้ยจะช่วยให้เราสามารถที่จะพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นครับ
ออกแบบผลิตภัณฑ์เวลาคุณทำผลิตภัณฑ์แล้วคุณคิดถึงผู้ใช้เป็นหลักนะฮะมากกว่าการที่คุณคิดถึงงานประดิษฐ์เป็นหลัก เป็นสิ่งที่ผมพยายามให้เขาได้ย้อนคิดกลับมาว่าคนที่ใช้สอยเนี่ยเขามองอะไร แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะเน้นย้ำก็คือการที่ทำให้ของมันใช้ง่ายน่าใช้นะฮะแล้วก็พูดถึงใช้สะดวกหมายถึงว่าไม่ทำให้เกิดความผิดพลาดในการใช้ปุ่มกดเป็นอย่างไรอันนี้เราก็จะให้หลักการคร่าวๆไป ก็เห็นศักยภาพที่มีอยู่มากนะฮะในตัวของน้องๆกลุ่มนี้ครับถ้าอยากจะขยายเป็นธุรกิจด้วยนะก็มองว่ามันก็เป็นไปได้นะฮะซึ่งทั้งหมดนี้ก็ขึ้นกับว่าการที่เขาไม่หยุดที่จะคิดไปเรื่อยๆนะฮะคิดแล้วก็เปิดรับต่อข้อมูลใหม่ๆ คุณสามารถที่จะสร้างอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆได้ซ่อมของเดิมทำให้มันดีขึ้นซึ่งมันจะเริ่มต้นจากตัวเองที่จะต้องใส่ใจต่อข่าวสารแล้วก็ ผลักดันความคิดตัวเองให้ออกมาเป็นรูปธรรมให้ได้นะฮะ แล้วมันไม่ต้องเป็นของใหญ่อะคุณปรับปรุงอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ small improvement ต่างๆพวกนี้นะมันเป็นจุดเริ่มต้นของใหญ่ได้ทั้งนั้นขอให้เรามีพลังที่จะก้าวต่อไปครับ
มันมีกระบวนการคิดงานดีๆออกมาได้
สิ่งหนึ่งที่ในการตลาดที่มันจำเป็นมากๆก็คือเรื่องของความเข้าใจลูกค้า นะครับเราพยายามที่จะปลูกฝังเรื่องการทำความเข้าใจลูกค้าความต้องการลูกค้านะครับความเจ็บปวดปัญหาความคาดหวัง ความกลัวของลูกค้านะครับแล้วก็มาทำเป็นคอนเทนต์มาทำเป็น กลยุทธ์การตลาดที่ตอบโจทย์นะครับที่ตอบสนองต่อความต้องการของเขาเหล่านั้น จริงๆ digital marketing มันหรือ marketing โดยองค์รวมเองก็ตามเนี่ยมันไม่นิ่งนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะว่าด้วยความที่พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเครื่องไม้เครื่องมือเปลี่ยนไปวิธีดีที่สุดก็คือการอ่านข่าวสารนะครับอ่านบทความอ่านบทวิจัยอ่านเทรนด์ตลอดเวลาสิ่งที่เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของนักการตลาดที่ดีคือ มี growth mindset นะครับการเรียนรู้และการวิเคราะห์นะครับไม่พยายามที่จะยึดติดอยู่กับความสำเร็จเดิมๆอันนั้นต่างหากที่จะเป็นหัวใจสำคัญของนักการตลาดครับ
แต่ก่อนนะครับผม เป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสื่อสารเท่าไหร่มาต่อกล้าปุ๊บเขาให้ขึ้น present ครับผมก็ได้พัฒนาสามารถพูดออกมา แบบจากใจจริงผมได้ครับผม
กลุ่มนักเรียนอาชีวะเป็นความหวังของสังคมของประเทศจริงๆเลยนะครับเพราะว่ามีความสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมอะไรได้ดีเป็นกลุ่มคนที่อยู่ใกล้ชิดกับชุมชนรับรู้ความต้องการแล้วสามารถมาสร้าง solution นะครับเอา product ที่เขานวัตกรรมที่เขาผลิตขึ้นมาได้เนี่ยไปส่งมอบไปสร้างคุณค่าให้กับชุมชนให้กับสังคมยังเป็นกำลังสำคัญครับที่จะทำให้ ประเทศของเรามันมีการเปลี่ยนแปลง